ทุกวันนี้ทุกคนรู้จักแผ่นแปะสมุนไพร DAXUKA เป็นวิธีการรักษาที่มีคุณค่าในการรักษาโรคกล้ามเนื้อกระดูกและข้ออย่างมีประสิทธิภาพ DAXUKA ได้ช่วยผู้ป่วยหลายพันคนทั่วประเทศได้หายจากโรคข้อเข่าเสื่อม แล้ว DAXUKA มีผลดีเช่นนี้มีความพิเศษอย่างไร แผ่นแปะสมุนไพร DAXUKA ไม่ใช่แผ่นบรรเทาปวดทั่วไป เป็นแผ่นยารักษาถึงรากโรคสำหรับโรคกระดูกและข้อต่อ แผ่นแปะสมุนไพร DAXUKA รักษาอาการปวดคอ ปวดหลัง ปวดเข่า และโรคเอ็นอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นยาล้ำค่าที่สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงไม่เกิดผลข้างเคียงระหว่างการใช้งาน แผ่นแปะใช้งานง่ายมาก แค่แปะโดยแปะแล้วไปทำงานปกติ ไม่มีผลกระทบต่อกิจกรรมประจำวัน เป็นยาสมุนไพรส่งผลโดยตรงเข้าบริเวณที่มีปัญหาเจ็บปวด ช่วยขจัดและดูดซึมสารพิษออก รักษาบริเวณอักเสบ จากนั้นยังช่วยเสริมอาหาร เพื่อฟื้นฟูเนื้อเยื่อกระดูกและเสริมสร้างข้อต่อกระดูกอ่อน ระบบกล้ามเนื้อกระดูกและเส้นเอ็นรักษามีประสิทธิภาพหลังใช้ สามถึงห้า วัน หลังจากใช้ สองถึงสาม หลักสูตร อาการปวดจะไม่กลับมาเป็นซ้ำอีกต่อไป ผู้ป่วยเคยใช้ผลิตภัณฑ์มีความพึงพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่มีอาการปวดตามข้อและสนใจสินค้า โปรดลงข้อมูลของคุณไว้ด้านล่างบทความนี้ เพื่อรับคำแนะนำฟรีและรับข้อเสนอที่ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ